สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภเรามาดูกันนะคะว่าเดือนนี้ การงานการเงินความรักโชคลาภและสิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังของคุณจะมีอะไรบ้างจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะเรามาดูเรื่องแรกค่ะเรื่องการงานนะคะ การงานของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ถามว่าดีไหมไปได้เรื่อยๆค่ะไม่มีอะไรที่ ต้องกังวลอะไรมากมายเพราะอะไรเพราะว่าการทำงานของคุณในช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้วิชาความรู้ที่เรา มีมาที่เราสั่งสมมาหรือวิชาความรู้ที่เราสามารถพัฒนาการงานของเราได้เราทำงานไปเรื่อยๆได้แบบไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องเร่งรัดอะไรมากมายแต่ถึงบอกว่า ทำงานไปได้แบบสบายๆไม่เร่งรัดไม่รีบร้อนยังไงซะก็อย่าให้เกินเลยกำหนดนะคะมันจะไม่ดีสำหรับตัวคุณเองค่ะยังไงก็ให้เสร็จตามกำหนดนะคะ การเงินค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ การเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่อาจจะต้องใช้จ่ายมากมายนิดนึงเกี่ยวกับคนในครอบครัวคู่ครองหรือว่า อาจจะต้องมีการไปทำบุญทำทานอะไรกันสักนิดนึงนะคะถึงจะดีค่ะเวลาที่ทำบุญแล้วตั้งจิตอธิษฐานดีๆค่ะขอให้เราได้รับสิ่งที่ดีๆกลับมานะคะเพราะฉะนั้นการเงินของท่านชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ อยู่นิ่งๆค่ะไม่มีดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะคะเป็นเส้นตรงค่ะต่อให้ มันจะนิ่งแค่ไหนนะคะไม่ทรุดหรือว่าแย่ลงหรือว่าดีขึ้นยังไงซะก็ขอให้คุณใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะคะ ความรักค่ะของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ต้องบอกว่าคนที่เคย จากไปเขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาหาเราแต่ส่วนที่ว่าเราจะรับเขาไว้หรือไม่อยู่ที่ตัวคุณเองนะคะถามว่าเพราะอะไรเพราะกลับมาแล้วเขาจะดีเหมือนเดิมไหมให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะเขาอาจจะไม่ดีหรือแย่ลงกว่าเดิมก็ได้หรือว่า นิสัยของเขาก็ยังคงใช้เหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคนรักเก่ากลับมาไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่คุณเป็นคนตัดสินใจนะคะว่าคุณจะยังรับเขาไว้เหมือนเดิมในฐานะเดิมหรือเปล่าค่ะ สุขภาพของชาวราศีพฤษภค่ะ ในเดือนนี้ต้องบอกว่าการ สุขภาพของคุณถือว่าดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ถือว่าเป็นคนที่ สุขภาพดีมากๆเลยค่ะ อโรคาปรมาลาภาค่ะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ โชคลาภของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ ถามว่าโชคลาภของคุณ ก็มีบ้าง แต่ก็ไม่เยอะเพราะอะไร เพราะว่าชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ กรรมเก่าของคุณที่เคยได้กระทำมาอาจจะได้ผ่านพ้นไปแล้วทำให้คุณมีโชคมีลาภ มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาค่ะ สิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ให้ระมัดระวังอารมณ์ตัวเองค่ะ อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม นะคะทำอะไรมีสติ เพราะว่าถ้าคุณใจร้อน คุณวู่วาม มันก็จะทำให้เป็นเหตุให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ เกิดข้อพิพาท บาดหมางกันได้ค่ะ สิ่งที่เสริมดวงสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ด้วยตัวคุณเองนี่แหละค่ะ ตั้งใจทำงาน ตั้งใจดี รักษาศีลให้ดีค่ะ ถือศีลห้าให้ดี ถ้าเป็นไปได้นะคะ รักษาศีลห้าให้ได้ตลอดเข้าพรรษานี้ คุณจะพบแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะ และถ้าใครอยากดูดวงกันเป็นการส่วนตัว แอดไลน์มาได้ที่ LINE แอดมอมต้นนะคะ แอดนำหน้าค่ะ MOMTHON ค่ะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครมีอะไรคอมเมนต์มาได้นะคะ จะพยายามตอบให้ได้ทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ